สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ทุกท่าน วันนี้เราเอาการเสี่ยงทายทำนายไพ่ของอาจารย์ชัญญ่าราชินีไพ่จิตสัมผัสนะคะ มาให้ FC ดูเหตุการณ์ ซึ่งอาจารย์ได้ถามเกี่ยวกับเหตุการณ์การเสียชีวิตของคุณแตงโมนั่นเองค่ะ เธอได้ถามว่าเป็นอุบัติเหตุหรือไม่นั่นเองมีในคลิปนี้เลยนะคะ ในไพ่พูดถึงเหตุการณ์อย่างไรบ้าง ก็มีไพ่หลักๆคือการแบ่งชิ้นเค้กแล้วเหมือนมีการแบ่งกันค่ะ ถ้ามีการแบ่งชิ้นเค้กอย่างนี้ก็แสดงว่าต้องมีการรับนะคะ รับอะไรมาสักอย่างหรือเป็นเงินอะไรก็ได้ค่ะ แล้วก็มาแบ่งสรรปันส่วน มีการง้องอนนะคะ ง้องอนหมายถึงว่ามีคนไม่พอใจอยู่นะ หรืออาจจะแบ่งไม่ลงตัวง้อกัน แล้วในไพ่มีไพ่บ่งบอกถึงการมีความรักความใคร่เข้ามา น่าจะเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะด้วยค่ะ เกี่ยวกับความรักหรือนะคะ การที่เหมือนคนที่พูดอยู่นะคะ แล้วมีการที่ว่ามีคนที่เดินยอมเดินตากฝนนะ ไม่กลับเข้าไปในโบสถ์เนี่ยก็คือไม่ได้ดั่งใจอ่ะ คือแบบฉันไม่ยอมอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเหมือนว่าฉันไม่ยอมนะ จะตากฝนฉันก็ยอมตากอย่างเงี้ยค่ะ เดินตากฝนฉันก็ยอมตาก แล้วมีการยื่นบันไดไปช่วย ก็เหมือนว่าเหตุการณ์เนี่ย เธอเนี่ยสามารถช่วยได้นะ เธอตกจมน้ำเนี่ย แต่ไม่ช่วย เพราะว่าเลือกเอาบันไดสั้นยื่นลงไป เหมือนคนตกเหวตกผานั่นเอง ก็จมน้ำเหมือนกันค่ะ มันเปรียบเทียบได้นะคะ ไพ่มันสื่อว่าช่วยได้แต่ไม่ช่วย เลือกที่จะเอาบันไดสั้นยื่นลงไปให้เธอนั่นเอง ก็เหมือนว่าในเนี้ยนะคะ ว่าเหมือนไม่ได้เจตนา แต่ก็ไม่ได้เต็มใจช่วย แล้วก็มีเรื่องขัดใจง้องอนผลประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องเงินทองด้วยนะคะ แล้วก็มีเรื่องความรักเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเรื่องนะคะ ตัณหาราคะเข้ามาเกี่ยวข้อง มีความรักความต้องการเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็มีเกี่ยวกับเงินนะคะ เงินน้อยที่อาจารย์พูดถึงนะคะ เงินน้อยก็เหมือนว่าให้เงินน้อยไปไหม แบ่งกันไม่ลงตัวไหม หรือคนไม่มีเงินต้องการเงิน หรือความหมายว่าชิ้นเค้กนั้นก็หมายถึงเงินนั่นเองค่ะ ในไพ่ตอนที่มีความช่วยเหลือมีเดอะซันด้วย แสดงว่าไพ่นี้จะได้รับความเป็นธรรมและมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยอยู่ และก็มีหลายฝ่ายคอยช่วยคดีนี้จะได้รับความเป็นธรรมแน่นอน แล้วในไพ่นี้สรุปก็คือไพ่แม่ ไพ่แม่นี่คือสิ่งที่คุณหวังอยากจะได้ ไม่ได้เท่าที่หวัง หรืออาจจะไม่ได้หรือได้แต่ไม่ได้เท่าที่หวังไว้นั่นเองค่ะ ก็ไปฟังดูในนี้เลยนะคะ นางมาอธิบายให้สำหรับคนที่ฟังแล้วไม่ค่อยเข้าใจนะคะ ก็โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ไปฟังอาจารย์ชัญญาราชินีไพ่จิตสัมผัสกันเลยนะคะ
ดีค่ะ ชาวข่าวสด อาจารย์ชัญญาราชินีไพ่จิตสัมผัสโดยไพ่ The Key by ชัญญาและไพ่ต่างๆ ไพ่ชัญญาไม่เคยโกหกและไม่เคยเอาใจใครค่ะชัญญาขอเปิดไพ่ The Key ให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ ไพ่นี้หมายถึงไพ่ มีตำแหน่งหน้าที่ดี ผู้ใหญ่ตัดปีก แปลว่าเกิดการ ตัดจบยุติบางอย่าง ไม่ให้บินต่อ เกี่ยวข้องกับเรื่องกามารมณ์ หรือเกี่ยวข้องกับเรื่องความพิศวาสบางอย่างค่ะ กราฟสูงขึ้น เป็นวิญญาณหรือการล็อกเอาไว้ เกี่ยวข้องกับสองคนที่ล็อกเอาไว้ ฉันจะหยิบ7ใบค่ะ การพยายามว่ายน้ำ และการโกรธการปะทะกัน และกลับมาปรับความเข้าใจ แปลว่า มีใครบางคนที่กำลังที่จะปรับความเข้าใจกัน หรือพยายามประนีประนอมนะคะ ซึ่งในนี้คือการว่ายน้ำท่ามกลาง ทะเลแม่น้ำเป็นอุบัติเหตุหรือไม่ ไพ่ซ้ำ มีการทะเลาะโกรธกัน มีการขัดแย้งกัน การยื่นข้อเสนอบางอย่าง มีไพ่ ในนี้เป็นไพ่เหมือนกับ ผู้หญิงและผู้ชาย ที่มีความอาจจะเป็นใครบางคนพิศวาสใครบางคนนะคะ การเรียนรู้บางอย่าง ไพ่น้อยใจ เงินน้อย คนที่มีปัญหาเรื่องเงิน คนที่ติดขัดเรื่องเงิน ฟ้าผ่าเกิดขึ้นฉับพลัน คือการเปลี่ยนแปลงฉับพลันกระทันหัน เกิดขึ้นเร็วมาก แล้วก็ในนี้ถามรู้สึกผิดไหม ฟ้าผ่า คนนี้ไม่เดินเข้าโบสถ์ไม่เดินเข้าวัด ยอมเดินตากฝน นี่คือเกิดขึ้นอย่างฉับพลัน การผิดคำมั่นสัญญา ผิดสัจจะ ฟ้าผ่าเกิดฉับพลัน เพราะเงินขาดหรือแบมือมามีแต่เหรียญ แปลว่าการเงินติดขัดอย่างฉับพลัน แล้วก็ อีกคนยื่นดอกกุหลาบ อีกคนไม่สนใจ ไพ่นี้การเรียนรู้หรือการพยายามทำความเข้าใจ เมื่อสักครู่ที่ไพ่พูดซ้ำ พยายามจะอธิบาย การยื่นข้อเสนอ ความรักแต่โกรธไม่ยอม อ่ะ ชยาจับใบเดียวเลยนะคะ อุบัติเหตุหรือไม่ ใช้ไพ่ The Key by ชัญญาอุบัติเหตุหรือไม่ ไพ่ไม่ค่อยดี เกิดกับการฆาตกรรมหรือไม่ การแบ่งชิ้นเค้ก แบ่งจัดสรรปันส่วน จริงๆแล้วทั้งสองอย่างเนี่ย รวมกันได้ เพราะมันคือการแบ่งจัดสรรปันส่วนบางอย่างหรือ ผลประโยชน์บางอย่างชัญญาขอหยิบมา5ใบของขวัญชิ้นใหญ่ คืออะไรที่เป็นก้อนใหญ่ ไพ่ขึ้นมาซ้ำกามารมณ์ แปลว่าเกิดมีคนมีความรู้สึกกามารมณ์ โดยคนที่รู้จักหรือเป็นเพื่อนกันมาก่อน แนะนำเพราะนี่คือไพ่เพื่อน ไพ่คนรู้จัก บ้านเงินทองรถ วิญญาณ วิญญาณรับรู้ ในนี้ถ้าถามจริงๆแล้วเนี่ยทั้งอุบัติเหตุและการตั้งใจบางอย่างตอนแรกอาจจะไม่ได้คิดว่าเรื่องราวจะร้ายแรงขนาดนี้ แต่มีผลประโยชน์บางอย่างที่เป็นของขวัญก้อนใหญ่ จัดสรรปันส่วน และเรื่องกามารมณ์มา ในนี้หมายถึงยื่นบันได จะช่วยได้แต่ไม่ช่วย สังเกตดูบันไดนี้นะคะ คนนี้ขอความช่วยเหลือคนนี้ยื่นบันไดเขามีบันไดยาวแต่เขากลับยื่นบันไดสั้นดูเหมือนจะช่วยแต่ไม่ช่วย จริงๆชัญญาได้เปิดในวันศุกร์หลังจากที่มีข่าวว่า จมน้ำแต่ยังไม่ได้พบร่างตอนเช้าประมาณ 8:20 ชัญญาได้เปิดแล้วที่อยู่บน Facebook ชัญญา AJARNCHANYA ก็จะเป็นรูปที่ค่อนข้างจะซ้ำกับที่วันนี้ที่ข่าวสดสัมภาษณ์นะคะเนี่ยไพ่ค่อนข้างจะซ้ำ มีการง้องอนอีกคนโกรธอีกคนง้อ แล้วก็โดนควบคุมบางอย่างนะคะ ฟ้าผ่า ค่อนข้างที่จะเกิดแบบฉับพลันปุบปับฉับพลันเลยฟ้าผ่าคือ เกิดขึ้นโดยไม่ทันคาดคิดโดนล็อกล้อไปต่อยาก งัดข้อ คือตอนนี้มีอยู่สองฝ่ายพยายามงัดกันไปงัดกันมาหรือเหตุการณ์บนเรือนั้นทะเลาะวิวาท งัดข้อขัดแย้ง โดนแทงข้างหลังหรือโดนแทงหรือเรียกว่าโดนทรยศหักหลังและมีของมีคมทิ่มแทง มันเรียกว่าตอนแรกไม่ได้เจตนาแล้วเกิดพลิกผันฉับพลัน ฟ้าผ่า แล้วสถานการณ์ ปุบปับแล้วอยู่ในสถานการณ์ที่อยู่ในน้ำมันเสี่ยงมันก็เหมือนกับอยู่หน้าผาไม่ต่างกันถูกไหมคะเกิดอะไรขึ้นก็มันอุบัติเหตุได้ง่ายมากๆไพ่ Justice คือพิพากษา การหันหลังจากไป เงินก้อนใหญ่ ทุกข์ใจในรัก สามคนชนถือแก้ว The Sun ถ้าถามคดีนี้จะได้รับความยุติธรรมพอสมควรจากหลายๆแหล่งหลายๆข้อมูลแต่ไม่ได้บอกว่าจากการทำงานของหน่วยงานใดเพราะว่าถ้าถามว่าอาจจะมีการยืดเยื้อหรือการที่หลายๆข้อมูลที่คนที่รักน้องได้ช่วยกันนะคะ เนี่ยเป็นไพ่คนรักมากๆงานใหญ่เลยงานนี้ สำหรับใครบางคน คาดหวัง ไพ่แม่ไพ่ The Empress ไพ่แม่แล้วตามด้วยยากจนหรือหมายถึงไพ่ขอทาน ถ้าคาดหวังว่าจะได้สิ่งไหนไม่ได้สิ่งนั้นค่ะหรือได้ไม่เท่ากับที่คิด